นี่ปิดกล้องแล้ว คิดถึงจัง
แล้วกูกลับห้องทีไรนะแม่งบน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 อยู่ได้กูแทบไม่ได้นอนอ่ะ
ก็มึงไม่มีระเบียบอ่ะ
ผมเห็นด้วยพี่ทีมพี่พุทธอ่ะโคตรไร้ระเบียบเลยเห็นไหม
บอกแล้ว
มามึงลืมซันมึงลืมไปซันเนี่ยเหนือ
เฮ้ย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 โกนโกนลงหน่อยครับหน่อยครับ
ตั้งแต่คบกันเป็นแฟน ไปเดินช้อปปิ้งเชื่อเขาแม่งไม่ยอมไป
โอ้โห
พี่ซันซัน
กูอีกแล้วเหรอ
ซีนบนรถก็คือถ่ายลำบากมากเพราะว่าพื้นที่รถมันแคบนะครับผมแล้วก็เวลาถ่ายเราต้องปิดแอร์ครับเหมือนตู้อบดีๆนั่นเองเป็นไงครับซีนบนรถ
เป็นไงครับก็ มีความ ร้อนครับ
ร้อนครับ
มาโรงแรมเนี่ยพันกว่าล้าน
เพลงนี้เหรอ
รู้รู้ไหมนะพี่แม็กกี้ แม็กกี้แล้วเหรอ
เพราะคนมันเหงา อยากรู้ต้องทำเช่นไร ให้ใจไม่ปวดร้าวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ อยากมีใครสักคนที่เข้ามาให้ฉันไม่เหงา ช่วยทำให้ฉันได้รู้ว่า ความรักมันทำให้ชีวิตมีค่าเพราะเธอนะ ให้รู้ว่ารักจริงเป็นอย่างไร
ซีนเมื่อกี้อยู่ในน้ำกี่ชั่วโมงครับ
ผมให้ประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่ละลายนิ้วมือผมหาย อยู่ในน้ำไม่อยากขึ้นเลย ไม่อยากจะบอกด้วย ไม่รู้มีใครเห็นไหมวูบเลย หลับ
หลับในน้ำ
หลับที่นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็หลับไปเลย มันนานจริงอ่าไอ้ไอ้นี่ไม่เต็มใจนี่
เอาผม
ไปไปไปนู่นไป
สวัสดีครับผม ตอนนี้เป็นเวลาวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมเวลา สามทุ่มห้าสิบห้า นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับกองถ่าย YDestiny กำลังถ่ายซีนสุดท้ายอยู่แล้ว
สุดท้ายสุดท้ายจะปิดกองแล้ว
เราจะมาเขาดาวนับถอยหลังปิดกองกัน เออ ตื่นเต้นเพราะว่าเราถือว่าอยู่กับเรื่องนี้มาแบบ
เดือนแล้วก็บวกเวิร์กช็อปอีกสี่กว่าเดือน
นานมาก เอาจริงๆก็คือถ้านับผ่านๆก็เป็นปีอ่ะเออ
โอ้จะปีนึงแล้วเนี่ย ใช่ใช่
นานมาก เพราะฉะนั้นรู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ ที่จะได้ปิดกองแล้ว
ใช่
ผูกพันมากกองนี้แบบพูดเกริ่นก่อนเลยถือว่า
จริงๆผมอะถ้าย้อนกลับไปดูอะผมออกกองครั้งแรกเป็นคนแรก
เออใช่
อันเนี้ย <laughs> ผมรู้สึกแปลกๆอะมันจะปิดแล้วอะ
อ๋อแล้วมันก็อยู่จนวันสุดท้ายใช่ไหม
เออตอนสุดท้ายใช่ผมรู้สึกแปลกๆอะ
มันตื้นตันมาก
เออ
คือเราเห็นทั้งพี่ๆน้องๆเนาะในกองเนี้ย จากที่แบบตอนแรกต่างฝ่ายแบบรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างอะไรเงี้ย แต่อยู่ดี
แยกกันอยู่แบบ
เออต่างฝ่ายต่างอยู่
อยู่เป็นกลุ่ม
อย่างนี้เรามาเป็นโมแบบก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มอะไรเงี้ย แต่สักพักมันก็เหมือนแบบน้องๆต่างๆก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็เหมือนเห็นพัฒนาการน้องๆด้วยอ่ะ ทุกคนไม่ว่าจะอย่างจ้าปูต้นอะไรเงี้ยที่แบบเฟิร์สเรื่องแรกเลยอ่ะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้องแม่งเก่งว่ะ วันนี้ซีนสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าพวกน้องแม่งโคตรพัฒนามากๆ ก็รู้สึกว่าน้องน่าจะแบบไปได้ไกลมากๆแน่ๆ
พี่กรณ์พูดดีไปอ่ะเออ
มีอะไรพูดไหมครับ
เออพูดตื้นตันครับ
ตื้นตันเนาะ
เออขอบคุณที่ได้เจอพี่ๆที่ดีครับ
มันเหงานะ จะปิดกล้องแล้วอะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศซีนสุดท้ายเขาดาวกันไป
นู่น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 
จริงปะเนี่ย คุณเขาบอกว่าเสร็จแล้ว อันนี้คือปิดแล้ว ปิดแล้ว
เป็นการทำงานที่เหนื่อยมากๆ ใช้เวลากับการทำงานเรื่องนี้มาจริงๆพิงเออเป็นปีแล้วอ่ะเป็นแบบเพราะว่าเด็กๆก็น่าจะเกือบปี
ผมแม่งน่าจะมากกว่าปีวะแล้ว ใช่ประมาณแบบเกือบปีแล้ว
เออก็คือเหนื่อยมากๆเป็นเรื่องแรกที่เหมือนแบบ blocking ก่อนที่จะออกกองด้วยเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันมีแบบจริงๆเรื่องนี้ค่อนข้างเป็นแบบปกติเราเป็นคนพยายามแบบเข้าใจคนอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเรื่องนี้มันเลยแบบยิ่งทำให้เราเข้าใจคนมากขึ้นไปด้วยหมายถึงว่าเราหวังให้เขาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่พอจริงๆแบบสิ่งที่เราหวังมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันก็แค่ทำแบบทำความเข้าใจร่วมกันกับทุกฝ่ายอะไรเงี้ยให้มันออกมาเป็นงานของทุกคนที่
อืม ซ้อมหนัก อืม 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 อืม
ไม่ใช่งานของเราแค่คนเดียว
อืม
อืม
ก็เหมือนเราก็ได้พัฒนาของเราคนไปด้วย
ใช่แล้วก็แบบก็เห็นว่าแบบยังไงก็ น้องๆทุกคนตั้งใจแหละเราเชื่อว่าแบบซีรีส์เรื่องนี้น่าจะถูกใจหลายๆคนอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้ทุกคนน่ะติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ
จริงครับ
จริงๆน้องๆใหม่มากแล้วก็เราเชื่อว่าอยากเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่ฝากน้องๆทั้งสิบห้าคนนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ก็คนมันเหงา อยากรู้ต้องทำเช่นไร ให้ใจไม่ปวดร้าวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ อยากมีใครสักคนที่เข้ามาให้ฉันไม่เหงา ช่วยทำให้ฉันได้รู้ว่า ความรักมันทำให้ชีวิตมีค่าโปรดเธอนะ
แล้วเจอกันครับ
ให้รู้ว่ารักจริงเป็นอย่างไร
คือสมัยก่อนฉันไม่รู้จักคำว่ารถเครื่อง
ใช่ใช่เขาแบบฉันก็งงว่าคนภาคกลางใช้รถเครื่องด้วยเหรออะไรเงี้ยมีแต่บ้านฉันใช้
ไม่ใช่ ไม่คนภาคกลางใช้คนนครปฐมมาใช้ตอนแรกฉันอยู่แบบตรงปริมณฑลเขาเรียกว่ามอไซค์
เออ เออ เออมอไซค์มอไซ
วินมอไซค์ใช่ไหมแต่พอเข้าไปอยู่นครปฐมอะกลับยังไงกับเครื่องนี่ก็คิดว่าอ๋อ
ค์ อ๋อเออเออเมไม่เมย์เครื่องคืออะไรอีก
เมเครื่อง คือคนนครปฐมเรียกว่าเมเครื่อง
เมย์เครื่องคืออะไร
คือรถมอไซค์ <laughs> นี่ถามยายทีนครปฐมเรียกมอไซค์ว่าอะไร
มีเครื่องครับ
เห็นปะ
พี่ไม่ใช่นครปฐมลิซึมพี่ไม่รู้หรอกนี่ดูนครปฐมเด็กผลิตอย่างหน้าตาดีแค่ไหน